ก็
What go you go yeah yeah no no yeah yeah no What go What go แม่ขุด What go
บุญไหนก็มารู้
What go กีเก่งแกแก ตั้งมีจมูก
วันนี้มันก็เขาก็ขึ้นนอนกันแล้วยังนอนนั้นมัน เรายังมานั่งกัน
Yes, when, when, go, yes, when, when, go. But go,
มันผสมแล้วเรายังหมดร้อย
but go,
ลง
yes, yes, yes,
ตายก็ไม่ลง
yes. Why?
มันขาย
What's it going? What do it? Wait, wait, wait.
มันบอกว่า
Toko
พี่สามไม่ต้องพูดมันไม่ต้องพูดกับมัน
Lucky moka.
เองบอกเดี๋ยวขึ้นเองขึ้นนอนนะ เดี๋ยวขึ้นเองเดี๋ยวไปเองห้ามคุย
I think
ไอ้บิน กันวานอยู่คน
I think yes, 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 I think I think
เราไปหามันไม่คุยนะไม่ต้องพูดไม่ต้องถามไม่ต้องอะไรมัน
I think I think
แม่มันมาไหม
I think
บอกตรงไหน
I think
มาก็น่าเกลียดตายเนาะ
yes, yes, yes,
เทศมันตาย เนี่ยกูบอกว่าเดี๋ยวกูไป
one, yes, I think
เดี๋ยวกูตามเขาเอาไม่ต้องไปหรอกไปทำไมเอ้าไปก็มั่งไปวัน
I think yes, yes,
ไปที่
yes. เฮ้ยโบได้มันวักได้ไงวะ
ไปไหนมั่งไป
มันโคตรโบเลย
สมหวังขนาด
มันสิขอบ
สมหวัง
อืม
มันบอกก็ไอ้สมบอกว่า ขุดแล้วก็ ไปนะที่เดือนนึง
มันสิขอบ อันนี้เนาะ
เรียนทหารไง
สวานมาเนาะ สวานเฮ้ยเกือบตายแล้วกู สงบ สงบ
วันเขา
วิสวานมาเนาะ ไปวิสวาน
วันเขาทหาร ทหาร
โอ้ละเวที่เอากูลง
ต้องไป
เงี้ย
สอนมันมา มันก็เลยมาบอกกู ว่ามันก็บอกข้าไม่ให้เข้าเกิน
หวังว่าจะรอดนะ อันก็
ไม่เห็น ก็เสียเสียแล้วนะใส่ชุด
อยู่นี่นะท้อง
Come on lady, come on lady.
ปะทองปะทอง
Phil ไอ้เหี้ยนี่เต่ากูเฉยเลย แล้วตาม Come on lady, come on lady. Happy happy root one hundred Happy happy root one hundred วันปลาฮุบฟรีวันปลาฮุบฟรีเอ้ย Happy happy root
ลุงเดี๋ยวอ้วนชิบหายโหแต่กินเผ็ดได้แท้ๆวันนั้นตำส้มเหมือนวันนี้
อันรอบ สก็ จีจี
ไม่ได้
ไหน
แม่
กินข้าว
วะอี
เมื่อ
ตำส้มไอติ๋ม
ลูกอี
สองเอ๊
ลูกเย็นนั่นน่ะหลานของลูกหลานเนี่ยตุนนะไอ้คนอยู่นั่นน่ะอ้วนชิบหาย กูเห็นวันนี้
ง่ายกว่าเยอะเลย
ตอนนี้นึกชื่ออีดูด
อีดูดนะ อีไอ้ผาดิ
อีดูดไอ้ผานึกยังไงก็นึกไม่ออกสองคนนอนคุยกันที่ว่า
ไอติ๋มไม่ใช่เลยเว้ยไอ้ฝาเมียไอ้ฝา ที่อยู่กับพี่มันเนาะ
ติ๋มไอ้นี่อีดูดน้องมัน
เอออีดูดน้องมัน
ไปไหน
นึกยังไงก็นึกไม่ออกคุยกันก็คนบ้านใหม่คนบ้านใหม่ต้องโทรไปถาม
น้อง
เนี่ย กูบอกว่าหนูน่ะไปเก็บพริกกับเขาสองคน
เอ้ย เอ้ยเอ้ย
เขาก็อยากไปไหนเขาก็ไปเขาก็ทิ้งไว้ที่ป่าพริกเนี่ยหนูก็นึกชื่อไม่ออกชื่ออีไรเดี๋ยวก็นึกก่อนเนี่ยมันอยู่ตรงเนี้ยคนบ้านใหม่ก็
ทำไมอ่ะ
ตะหนอมเออเนี่ย
ได้เมียใหม่ยังไม่น้อยผานี่เนาะ
ได้แล้วเป็นครูด้วยนะ
ได้แล้ว
อืม
คนบ้านใหม่เนาะ
อะไรวะ
อืมเป็นครู
เดี๋ยวนั่นก็เดี๋ยวเดี๋ยวโทรก่อน
ทำไป
เว
โทรไปถามใครไม่รู้
ทำมาทำไมคนคนบ้านเดียวกันเนาะ
สครับ
เป็นครู
โทรไปถามใครไม่รู้ว่าน้องอีติ๋มเนี่ยมันชื่ออีไร
เจ้า
อ๋ออีดูดไม่ได้เป็นพี่หรือ
เอื้อยเอื้อยเออเอื้อยอีติ๋มนี่มันชื่ออะไรอี
Let's go.
ติ๋มนะคะบอกก็บอกอีดูดหงอหลอนสองคน
Let's go. One buffy
เนี่ยนึกไปถึงครึ่งชั่วโมงอะ
ไอ้มันมันไม่ไม่ได้ชื่ออีดูดนะมันชื่ออะไรไม่รู้วะเขาไปเปลี่ยนชื่อแล้ว
one buffy ทางนี้ยากกว่า ไปไปรถ
นึกยังไงก็นึก
ชื่อ
one
ไม่ออก
น้อย
hundred
อีน้อยเนาะ
Look at now
ไอ้ผามันเห็น
one buffy
ทิเชนเนี่ย มันบอกว่าขออีซอนนะอีซอนตาได้ไหม
one buffy ไปไปรถ
มันเห็นนะมันเห็นทิเชนด้วยกัน
one hundred
มันก็จะได้ตีดูดเลยเนาะ
ไอ้ดูดมันจะเอามันไม่เอา
ไปไปรถ one hundred สิบ five one hundred เอ๊ะ
ดูดชอบมันแต่มันไม่เอา ไอ้ผาไม่เอามันเอาไอ้คนนี้
หาย อืม
คนนี้
One buffy
เอ๊ะ เออพอเมียตายมันก็จะได้
มันจะเอาไอ้ดูดนะมันชอบไอ้ผา ไอ้ผาไปเอา
นึกยังไงก็นึกไม่ออกกันสักทีต้องโทรไปอะเลย
One
มันจะดันต้องเป็นคนเลยไอ้ผา
one
มันได้เมียครูนะ
อย่าถ่าย อย่าถ่ายได้ไหม อือฮึ วันไป
ของแกเสียชาปกิจยัง
แต่ไป
ไม่มีตังค์ที่เนี่ย
อ่า
ข้าก็ยัง
วันไป
เนี่ยยัง
ฟี
กูเนี่ย
ซ่า
อืม
วันไป
ชายหาย
ฟี
ไอ้ยายคนนั้นน่ะ
วันฮันบิส
เสียไปร้อยนึงก่อน ไปหาได้ไปหาได้ไล่กับตาย
กลัว จะกลัวบาง
<laughs> อะไรปั๊ม
จะจะกลัวบางก็กลัวพี่ชายสนมาเดี๋ยวเขาเห็นรู้
เอาจริงมั่งไง
กู้สักห้าร้อย
วันไป ฟี
กู้มันสักห้าร้อยไปจ่ายดี
วันไป
เมื่อวานก็มา
เรา
กูเห็นแล้ว
ฟี
ก็
มันมาแวะเนี่ย
มามาปาดีกัน
ตอนส่งมาซื้อ
เออมันมาทำอะไรเตือนมาทำอะไรเดือน
ไอ้เหลืองของใช้ มันอยู่บ้านรีบเลยมันถึงมาถึงเลย
เฮ้ย
หมาพอนั่นมันก็
ทำได้เฉย
เห็น
ทำงานไม่ใช่ว่าจะได้ให้เขาหน่ามันไม่พอใช้น่ะมึงคิดดู
วันไปฟี ฮ่าฮ่าฮ่า
กู
วันไป
กู้แค่ เอาไปให้มันแต่ให้มัน
สีรถกูชมพู่
ส่งให้มันทีเดียวเลย
ให้ใคร
ให้บางเนี่ย
วันไปเออ
ไม่ต้องให้มันมาเก็บเลย
ไม่ต้องให้มันมาเก็บมาได้มัน
มันจะหยองหรือคนลำจะตาย
อากูไม่อยากเริ่มไหม
ไม่รู้อะ
พูดฟังภาษาไทยไม่รู้เรื่องแล้ว
มัน
เราบอก
เรา
ใครอ่ะ
แบบเอาห้าร้อยอย่างเงี้ยแล้วนู่นมาเก็บ
คุย
นับไปวันที่เท่าไหร่นัดมันไปอย่างนั้น
มันก็ต้องเอาหกร้อย
อะไรวะ
แบบไอ้สดเอาไง
มันไป
ไอ้สดว่าจะเอายี่สิบวันเออจะเอายี่สิบวัน
ที่หัวนั่นเขาใช้ร้อยนึงแล้วเขาไปได้ไล่เขาก็จะไปใช้
จ่ายมาก่อน
มันไป
ว่ามันไม่ฟัง
ให้ครบ
ฟีเจอ
จะไปใช้ให้ครบ
มันไป
ให้ได้ให้เขาเปล่าไม่รู้กี่หน
ฟี one hundred
บางคนเขาก็ผ่อนใช้นะเรา
ปะโอนนะ
one hundred
ถ้า
บอก
three four
ไม่เอามันยัง
ผ่อนใช้
five six seven
มาวันนั้นอะ
มันมันทำใส่กูอย่างเงี้ยแหละ
อย่าขอร้อง
เมื่อปีใหม่อะ
ไม่รู้จะมันเป็นวันหวังมันทำใส่กู
พี่พลบอกว่าเห็นใครไม่รู้มาใส่หมวกกันน็อกขี่เครื่องรถไอ้
one hundred one hundred
รถเครื่องสีดำ
สี่ four five
สงสัยเพื่อนไอ้สนเปล่ามาแล้วมันก็กลับเมืองที่แล้วไอ้
ห้า
หวังกับพี่ชายสน
What the hell
จะได้บางเออ
เออสนก็ไปไอ้นั่นดอกไม้ ไอ้
What the hell
ผ้าไตรอยู่วัดนะน้อง ไอ้หวังเสือกเข้ามาทั้งทั้งที่ไม่ได้เอาสตังค์มันนะ
มันนี่บางทีมันก็แวะมาหา
มัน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 ฉากบางทีมันมันมัน
สบายดีไหม มันอยากให้เราเอา
อะไรอ่ะ
หวังไม่มีมีหวังมั้ยมันเลยมันกลับมันก็
มันอยากให้มันอยากให้เอา
มันทำให้กูอย่างเงี้ย
อืม
นิ้วโป้ยกูทำเงี้ย
บางทีมันก็มาถามเอาไหมยาย
What about
สบายดีไหม
เราก็ไม่มี
What
ยาย
ส่งให้มันสิ
about future
เอา สบายดีไหมยายอย่างเงี้ยมันจะมาถามเอาไหมยายมันจะถาม
อะไรไม่รู้ ใคร
ร้อยสี่สิบแล้ว
หกร้อยสี่สิบ
หกร้อยสี่สิบ
วันไปเฮฟีเจ
กูห้าร้อยก็ไม่พอไอ้มันก็หักของเราไปอีกเหลือสี่ร้อยไง
ตอนนี้ตอนนี้ก็ไอ
เหลือสี่ร้อยอีกเนาะ
ไอยัง พี่หัวนกคาใจแล้ว
One
เขาจะตายแล้วโอ้แกตายก็อีกหกสี่หกร้อยสี่สิบ
two, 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 one, two, three,
พี่หวน แกตายแกก็หกร้อยสี่สิบอีกนี่สองสองสักแดงอีก
ได้ยากไหมนะโถ
มันไม่อยากแล้วมันร้อนเดช ไอ้บุญนั่นไอ้บุญนั่นมัน
หายเหงื่อแตกตาแตกตายทั้งมั้งค่ะ
ไอ้บุญนั่นมันไปได้
ฮ่าฮ่าฮ่า
อย่างเงี้ยต้นคอเงี้ยแต่แต่สองคนไง
ไปให้ไป
กูก็ด่าไอ้บุญ
อ๋อคนละฝั่งกันนะเนี่ย
เอ้ย
เออ
หัดทำงี้ได้
แต่นี้
อืม
แต่มันโลกนา
วันไป ฟรี
เอ เรามีสายยางคู่อะ
เย่
เราต้องดึงสายยางออกแล้วก็ได้
ช่วยด่วนมะม่วงเก่งเนาะ
อ่าฮะ วันปาโฮเฟ
เราก็ต้องดึงสายยางให้มัน
กา
ยังไม่แล้วแต่ทิ้ง
ไงมันก็ได้ไง ไอ้หุ่นน่ะทำเป็น
ด้วยเอ๊ะ
มันทำได้ไหม แต่นี้มันก็กูก็ดึงสายยางให้มันดูแล้วก็ได้
มันให้กำลังมันดีมันยังเด็กอยู่
มันขุด
มันเด็กมันดี
มันขุดรากหญ้ามันขุดรากต้นไม้อะ
เอ
อย่างเรานี่สิ
เอ
มันทำเงี้ย
แต่ก่อนเราก็ทำยังทำได้เลย
เฮ้ย
จุ๊บ
งงเป็นไก่ตาแตกเลยฮ่าฮ่าฮ่า
บอกวุ่นหยุดสิ เก็บถั่ว
โอ้โหกลัวจะถูกพากิริวถูบ้านกูหรือกูไม่ได้ถู
สงสาร สงสารหลานเขาแล้วเก็บถั่วน่ะ
ขอโทษนะเข้าบายบาย
เขาเก็บถั่วมันไม่ยอมหยุดเลย
อย่าไปจงอย่าไปเครียดอย่าไปไม่ต้องสนใจ
ยายเหนื่อยก็หยุดสิ เก็บเป็นโล
ถูกด้วยเนาะมันให้อ่ะ
อย่าสิต้องซีเรียส
มันให้โหลเท่าไหร่
โลเจ็ดบาท
ไม่ต้อง
อืม
กูขอมันเจ็ดบาทมันให้เจ็ด แต่นี้ทำไปทำมา
อืมต้องสิบบาท
งั้นกูกลับมาเริ่มใหม่นะ
ทำไปทำมาไม่ได้กันมันให้เป็นวัน แต่กูแต่กูเลิกวันไงพันนี้มั้งเนี่ยมันให้สามร้อย
หรือ
ไปทาง
อืม
มันบอกว่าสองคนไม่สองคนหลานเนี่ยไม่ได้เลย
ไหนต่อ วันปลาเกตอ
อืม
ไม่พอคนละร้อยกว่าบาท
วัด
อืม
เลยให้สามร้อย
ถูกหวยกันมั่งก็ดีสิเนาะ
ดีสิคนเดียว
แล้วทอง
มันแตกไง
แล้วทองถ้าแกถูกแกให้ค่าเขายืมสักหกร้อย
อะไรหวยอะ
เวียบแต่กูถูกกูจะ
ว่าไว้ก่อนเด้อ
เวียบแต่กูถูกกูจะออกให้มึงเลย
อ้าว กูจะถูกไหม
วันปลา
เอาว่าไว้ก่อนไงถ้าแก
ฟี
กูจะ
ถูก
ไม่ไหวแล้ว
มีเงินแทงหวยไหมเนี่ย
แต่เขาไม่ให้พูดเท่านั้นแหละ
ไม่ใช่กูฝัน
ถ้ากูถูกนะกูจะออกให้มึงเลย
กูฝันว่าโทรศัพท์ที่หาย
อะไรวะ
ค่าศพเนี่ยวีบ
ไม่รู้
โทรศัพท์กูน่ะมันมี ศูนย์แปดเจ็ด บอกหน้า
แต่ถ้าถูก
แม่ถิมัดนั่น แม่ นี่มันมันเป็นใช่ไหม
แต่ถ้าถูกจะออกให้มึงเลยค่าศพเนี่ยค่าทำพิธีวีบเอ้ย
ตายวันที่หก ตายวันที่หก ตายวันที่หกตอนนี้ก็อายุสามห้าสิบสาม
ใคร
อีมัดเนี่ย ออกออกออกตายวันตาย
ห้าสิบสามที่เก้าเดือนเขาประกาศนั่น
ไม่ใช่มันมันตายมันตาย วันที่หก
อะไรว่าพี่มาเด็กกับกูเองเนี่ย
หกสิบสามไปอีกห้าสิบสามไปอีกเก้าเดือน
เหนื่อยเลย ทำไม
เขาประกาศที่งาน
ทำไม ทำไมเพื่อนทำไม
แต่มันออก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 วันตาย
ทำไมทำไม
โอ้ยกูถูกหลายๆแล้วกูก็ให้มึงยืมกันเลยแหละ
ทำไมทำไมทำไม
ยืมไปจ่าย
กูยืมแค่สงกรานต์ดอก
ผู้ใหญ่ก่อน
มันไม่ถูกก็ที
หลัง เออหลังสงกรานต์เดี๋ยวจะเอาของไอ้บังให้
ทำไม
มันไม่ถูกก็
ทำไม
เดี๋ยว
สิ
ห้าสิบนะ
กูไม่รู้จะไปมองอันไหนเลยเนี่ย
จะออกให้เลยไม่เอาคืนเลย ไปเลยสองคน พันสองแปดสิบบาท
สี่
ไม่อยากจะ ก็อย่างว่าเลยนะกู
แต่มึงจะซื้อเลขอะไรเนี่ย
กูนึกว่าจะออกแล้วไอ้มัด
แม่ซื้ออะไรก็อันอันอัน
โอเค
มันถูกว่ะ
หวยอั้นมันคืออะไรเหรอ
อ้าว หวยอั้นคือมันออกแล้วก็จ่ายครึ่งหนึ่ง
ถูกหวยสี่ครั้งเลย
เป็นหวยอั้น
ออกให้มึงดิ
หวยอั้นหมายความว่าถูกหมื่นหนึ่งก็ได้ห้าพัน
แล้วหวยอั้นน่ะ
หวยอั้นคือว่าเราจะแทงหนึ่งสี่อย่างเงี้ยมันไม่มันอั้นน่ะ จ่ายครึ่งหนึ่ง
อ๋อ
เข้าใจบ่
บัว
เวลาเราเราจ่ายมันเต็มเนาะ
มันก็ไม่อั้นไม่รู้
แต่พอ
สี่อันเนี้ยอัน
ฉันก็จะจะไม่
จ่ายแค่ครึ่งนึงอะไร
เอ๊ะกูไปกูไปไหนวะกูเห็นที่มันขายหวยอะ
กูยังไม่เตยกูยังไม่เตย
ศูนย์ อะไรวะแปด
เย้
แปดเจ็ดศูนย์อะไรนี่แหละแต่ไม่ได้แทงตั้งรัฐบาลไม่เข้าเลยว่ากูแทงหวย
เย้ กูไม่มีวันที่กูจะหัวร้อน
จ้อยจะจ้อย
ไม่น่าพูดคำต้องสาป ไม่มีวันที่กูจะหัวร้อนในวันนี้แน่นอน
จ้อยจ้อยโอ้ตายห่าจ้อยจ้อย
มันมา
นั่งตรงน้ำโทรศัพท์ที่จะทำนึกจะได้เลยไม่ได้หุงข้าว
กูไม่ไหวได้เหี้ย
กินข้าวแล้ว
เช้าจะยังไม่หุงอีกสิบห้านาทีหกโมงถึงจะหุง
เป็นชาติกับที่เจ้าหัว
โอ้ยยัง ข้าวแล้ว
จับปลากระป๋องใส่บาตร
ถ้ากูผ่านกูจะไม่เล่นอีกต่อไปกูไม่เล่นเลย
ต้มหมูก็พอ ผง